ปลายฝนต้นหนาวช่วงเวลาดีๆของการเริ่มต้นการจัดงานการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นต่อเนื่องยาวๆไปทั้งการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนและการเล่นน้ำสงกรานต์คลายร้อนในช่วงซัมเมอร์ค่ะนี่คืออีกหนึ่งสีสันของการจัดงานเทศกาลออกพรรษาเป็นบรรยากาศงานบุญประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดเขาทรายตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ตามตำนานทางพระพุทธศาสนาเมื่อครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาและจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเมื่อถึงวันออกพรรษาจึงเสด็จกลับสู่โลกมนุษย์พุทธศาสนิกชนจึงได้จัดขบวนพิธีต้อนรับในขบวนได้อัญเชิญชบาบวงสรวงท้าวสักกะเทวราชมีเหล่าเทวดานางฟ้าองครักษ์ร่วมนำพระสงฆ์จำนวน 400 รูปลงจากยอดเขา 333 ขั้นซึ่งเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองเพื่อมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งจากพุทธศาสนิกชนที่ตั้งโต๊ะบริเวณลานวัดด้านล่างเนื่องในวันออกพรรษาซึ่งเป็นกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงพลังความศรัทธาของชาวพุทธและได้ร่วมสืบสานเป็นงานประเพณีสืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับการจัดงานบุญประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดเขาทรายปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณณพินทร์ศรีสันพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนำบรรดาข้าราชการและประชาชนร่วมตักบาตรเทโวโรหณะกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญตักบาตรแล้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะข้าราชการและประชาชนไปชมช็อปสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าโอท็อปสินค้า GI ซึ่งนำมาจำหน่ายในราคาพิเศษถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
วันนี้ก็มีการนำสินค้าธงฟ้านะครับภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับเข้ามาจัดงานร่วมกับจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็พาณิชย์จังหวัดพิจิตรนะครับในการที่จะจุดมุ่งหมายนะครับร่วมกับจังหวัดนะครับในการเอาสินค้านะครับ ของผู้ประกอบการนะครับมานะครับโดยมี3แนวทางนะครับแนวทางที่1คือลดรายจ่ายนะครับก็ให้ผู้ประกอบการสามารถที่มีพื้นที่นะครับช่วยที่จะให้ผู้ประกอบการลดค่าใช้จ่ายมีสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายในงานได้นะครับโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับส่วนที่2คือเป็นการเพิ่มรายได้นะครับได้มีการร่วมกับหน่วยงานในการนำสินค้าชุมชนเข้ามาจำหน่ายเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องนะครับส่วนอันที่3นะครับก็เป็นหน้าที่ของกรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับในการจัดธงฟ้านะครับลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีสินค้ามากกว่า 86 รายการลดสูงสุด 60% นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างมากนะครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยใน ส่วนที่สำคัญคือพาณิชย์จังหวัดได้จัดตลาดนัดพาณิชย์ทั้งหมด 1,300 ครั้งนะครับแล้วก็สถานที่ราชการก็มีการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับอย่างบ้านวัดโรงเรียนก็จัดกิจกรรมลักษณะนี้ทั่วประเทศทำให้เงินหมื่นเนี่ยไม่ลงแค่ห้างค้าส่งค้าปลีกและห้างท้องถิ่นนะครับไม่ลงแค่ส่วนกลางไม่ลงแค่อำเภอเมืองนะครับจะลงระดับชุมชนนะครับที่อำเภอทับคล้ออย่างนี้ก็เป็นหนึ่งในโมเดลนะครับว่า 1,300 แห่งทั่วประเทศเนี่ยของพาณิชย์จังหวัดที่จัดโดยเฉพาะพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็จะมีในรูปแบบสเกลแตกต่างกันไปนะครับซึ่งก็จะทำให้เงิน 10,000 บาทเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับผม
จังหวัดพิจิตรอยู่ในกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งโบราณสถาน วัดวาอาราม และธรรมชาติ ตลอดจนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI ของดีเมืองชาละวัน โดยขึ้นทะเบียนในชื่อว่าส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร หมายถึงส้มโอพันธุ์ท่าข่อย รสหวานอมเปรี้ยว เนื้อกุ้งสีชมพูอ่อน ฉ่ำน้ำ เมล็ดเล็ก หรือเมล็ดลีบ บางผลไม่มีเมล็ด ปลูกในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตรขนาดผลปานกลางค่อนข้างโต ผลกลมสูง หัวมีจีบเล็กน้อย เส้นรอบวงประมาณ 15-22 นิ้ว น้ำหนักประมาณ 700-1,800 กรัม เปลือกบาง เมื่อแก่จัดผิวค่อนข้างหยาบ ผิวสีเขียวอมเหลือง ต่อมน้ำมันใหญ่ เนื้อกุ้งใหญ่นิ่ม สีชมพูอ่อน ฉ่ำน้ำ เบียดกันแน่น 1 ผลมี 12-15 กลีบ ผนังกลีบมีสีชมพูอ่อน คุณนภินทร ศรีสันพัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมกรมทรัพย์สินทางปัญญาจึงได้ลงพื้นที่แหล่งผลิตส้มโอท่าข่อย เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะของเกษตรกร พร้อมทั้งหาแนวทางเดินหน้าขยายช่องทางการตลาดและสนับสนุนการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ซึ่งส้มโอท่าข่อยนั้นถือว่าเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองที่โดดเด่น นะครับ เนื่องจากส้มโอท่าข่อยเนี่ย เกิดจากสภาพดินที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็น้ำที่มาจากแม่น้ำสามสายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำพิจิตรซึ่งเป็นน้ำที่มีคุณภาพบวกกับสภาพดินความชื้นสัมผัสต่างๆ ส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยจึงมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว เนื้อสีชมพู นะครับ แล้วก็มีน้ำที่ฉ่ำ แล้วก็มีรสซ่าซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนครับการมาเยี่ยมในวันนี้เนี่ยก็ให้กำลังใจแล้วก็ปรึกษาหารือกับเราของ วิสาหกิจชุมชนนะครับ ว่าทำยังไงตอนนี้เนี่ยอยากให้ราคาสูงขึ้นนะครับ เราก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ แล้วก็สิ่งที่เขาขาดก็คือในเรื่องของการแพคเกจจิ้งภาชนะที่ใส่แล้วเครื่องหมายการค้าที่สามารถแยกให้ได้ว่าสินค้าส้มโอท่าข่อยซึ่งได้ GI เนี่ยมีเครื่องหมายการค้าที่ชัดเจนทำให้คนนั้นสามารถรับรู้ได้ เพราะคนอาจจะรับรู้สินค้า GI แต่เมื่อเดินเข้าไปในพื้นที่เนี่ยหรือในท้องตลาดก็ไม่ทราบครับว่านี่คือสินค้า GI เป็นส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อย นี่คือสิ่งที่เราจะประสานงานและทำงานให้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะพยายามประสานงานในส่วนของ พื้นที่ตลาดค้าปลีกต่างๆนะครับให้เปิดพื้นที่ของสินค้า GI และก็นำสินค้าส้มโอท่าข่อยนั้นไปจำหน่าย ในขณะเดียวกันเกษตรกรนะครับวิสาหกิจชุมชน ก็ยังขาดสถานที่ในการที่จะรวบรวมสินค้าของวิสาหกิจชุมชน ซึ่งทางจังหวัดนั้นก็รับไปท่านผู้ว่าก็จะรับไปดำเนินการให้โดยตั้งในงบประมาณปี 69 ในวันนี้ก็เป็นที่พอใจของผู้ เกษตรกรนะครับที่ปลูกส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยของจังหวัดพิจิตร คือในส่วนของการรักษาคุณภาพต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่โดยภาพรวมเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรนะครับแต่ถึงไงก็ตามครับว่าในส่วนของวิสาหกิจชุมชน ส้มโอสายพันธุ์ท่าข่อยเนี่ยเขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาในระดับที่ดี นะครับเกษตรกรได้มาตรฐาน GAP นะครับโรงงานที่เขาแพ็ครวบรวมก็ได้มาตรฐาน GMP ซึ่งเป็นสิ่งที่พร้อมในการส่งออก นอกจากนี้เนี่ยเขายังสามารถแปรรูปผลผลิตที่ตกเกรดนะครับเป็นน้ำมันระเหยนะครับแม้แต่เปลือกเขาก็สามารถแปรรูปได้เพราะงั้นเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีความเข้มแข็งและพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดี ผมถือได้ว่าเป็นวิสาหกิจ ที่น่าจะเป็นต้นแบบ ของวิสาหกิจชุมชนอื่นเขาขาดแต่เพียงแต่ว่าการตลาดที่ดีเท่านั้นเองซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยพาณิชย์จะพยายามลงมาส่งเสริมและช่วยเหลือเขาให้เขามีการตลาดที่ดีขึ้นครับ เรื่องของแพคเกจจิ้งเนี่ยเราจะประสานงานให้แต่ ยังไงก็ตามแต่เรื่องของส้มโอเนี่ยการแพคเกจจิ้งไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าส้มโอนั้นมีเปลือกที่มีความหนา นะครับในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาขาดคือเครื่องหมายการค้า ทุกคนรู้จักสินค้า GI หลายคนน่าจะรู้จักส้มโอท่าข่อย แต่เขาไม่รู้พอวางในพื้นที่ตลาดเนี่ยเขาไม่รู้ว่านี่คือส้มโอท่าข่อยสินค้า GI ที่มีอัตลักษณ์เป็นของตนเองของจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะมีเครื่องหมายการค้า ติดที่ภาชนะนะครับติดที่ ผลของส้มโอ นะครับแสดงให้เห็นว่าเป็นสินค้า GI ที่มีคุณภาพสิ่งนี้คือสิ่งเบื้องต้นคือสิ่งที่สำคัญ ซึ่งทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะมีนักออกแบบระดับประเทศมาช่วยออกแบบ นะครับซึ่งก็ฝากทางวิสาหกิจชุมชนแล้วว่าให้ยื่นเรื่องนะครับโครงการนี้ก็จะเริ่มในเดือนพฤศจิกาถึงธันวานี้ นะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเป็นนักออกแบบระดับประเทศช่วยออกแบบเครื่องหมายการค้าให้ครับ
ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์นะคะมีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอัตลักษณ์ชุมชนผลักดันการขึ้นทะเบียนสินค้า GI และการควบคุมคุณภาพมาตรฐานตลอดจนมีการขยายช่องทางการตลาดให้กับสินค้า GI ไทยและด้วยสินค้า GI มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่แหล่งผลิตภูมิปัญญาท้องถิ่นส่งผลให้สินค้ามีอัตลักษณ์เฉพาะตัวจึงทำให้สินค้า GI เป็นสินค้าสำคัญที่ขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลด้วย จังหวัดพิจิตรมีลักษณะภูมิศาสตร์ที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำยมแม่น้ำน่านและแม่น้ำพิจิตรไหลผ่านจึงทำให้ดินในพื้นที่ดังกล่าวอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกส้มโอ
ถ้าข่อยที่นี่ก็คือถ้าผมตลอดตั้งแต่ปีที่ผม ทำกลุ่มทำอะไรได้ ใบ GI ใบ GAP ผมไปประกวดทางจังหวัดหรือทางอำเภอผมได้ที่หนึ่งมาตลอดเลยครับที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองมาตลอดแทบ5 ปีนะที่จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าการทำส้มเราให้ได้มาตรฐานคือความหวานให้ได้แล้วก็ ให้ได้กำหนดการตัดไม่ให้มันอ่อนเราต้องตัดให้ได้อายุครับแล้วก็การใช้ปุ๋ยครับใช้ปุ๋ยใช้ยาให้ถูกต้องครับ คือเราจะมีกำหนดของเราคือเราจดบันทึกเนาะเราก็จดบันทึกแบบ GAP เนาะครับก็ ว่าการใช้ปุ๋ยระยะนี้การใช้ยาระยะนี้ส้มโอท่าข่อยนี่ทำได้ทุกอย่างครับปัจจุบันนี้ผมทำแปรรูปได้ทุกอย่างเลยครับก็ หน่วยราชการเนาะเขาก็มาช่วยเรื่องสกัดน้ำมันบวก็มาช่วยเรื่องเอาโฟมของมันเนาะเอามาอบแห้งเนาะก็หลายอย่างครับทำได้หลายอย่างปัจจุบันนี้การขายได้รับ GI แล้วก็ราคายังมันเหมือนเดิมครับทุกคนก็ในกลุ่มผมเป็นประธานกลุ่มอยู่วิสาหกิจครับแล้วคราวนี้ผมก็พยายามติดตามลูกกลุ่มอยู่ว่า มันขายได้ดีไหมราคาดีไหมอะไรประมาณนี้ก็ถ้าส่วนเล็กๆเขาก็ไม่ค่อยได้ราคาอะไรประมาณก็ได้อยู่กลุ่มอย่างเดียวกลุ่มหัวผมเนี่ยนะครับเพราะมีชื่อและผมทำได้ดีครับทำได้ถูกต้องทุกอย่างก็อยากให้รวบรวมที่เนี่ยเป็นที่รวบรวมส้มไม่ต้องเอาใหญ่โตแค่แบบมีโรงเล็กๆที่ว่าสามารถรวบรวมส้มแล้วเราก็กระจายในประเทศนี่เนี่ยเราอยากให้ทุกคนที่นั่นให้มาช่วยกันกินส้มโอท่าข่อยเพราะส้มโอท่าข่อยนี่เป็นส้มโอที่ว่าถ้ากินแล้วสดชื่นมากครับมันทั้งหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะมันก็หาซื้อได้ทั้งกลุ่มผมได้ครับส่วนส้มลุงแลนี่เลยครับ
ส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรภายใต้ตราสัญลักษณ์ GI เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง โพแทสเซียม และสารช่วยต้านอนุมูลอิสระ เป็นที่ต้องการของตลาดสุขภาพและมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นโอกาสสำหรับส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรของดีเมืองพิจิตรในการเติบโต ทั้งในตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ นอกจากนี้ผลผลิตส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรที่ตกเกรดไม่ได้มาตรฐาน ยังสามารถนำมาผลิตเป็นสินค้าโอท็อปชุมชน ช่วยเพิ่มมูลค่าสร้างงานสร้างรายได้ และลดปริมาณขยะทางการเกษตรในพื้นที่ตามแนวคิด Zero Waste ได้อีกด้วยค่ะ
ตัวนี้คือสเปรย์ค่ะ สเปรย์ที่สกัดมาจากเปลือกส้มโอ ค่ะ มันจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ฉีดตามตรงจุดอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนฉีดไปแล้วว่ามันจะมีกลิ่นของเปลือกส้มโอเนาะ แล้วก็มันจะไม่ร้อนเกินไปอะค่ะ คือมันจะฉีดไปแล้วมันจะเย็น พอเย็นเสร็จไปนานๆสักพักอะมันจะค่อยๆร้อน คือมันไม่ได้ร้อนเลยตั้งแต่แรกอะนะคะ คือปกติถ้าตามทั่วไปเขาจะแบบฉีดไปแล้วพอทาแล้วมันจะร้อน ใช่ อันนี้คือจะเย็น ร้านนวดเขาเอาไปขายไป คือเอาไปใช้แล้วก็นวดแล้วตอนนี้คือเหมือนผลตอบรับก็ดีนะคะเขาก็แบบว่าเหมือนเขาชอบว่ามันเหมือนผ่อนคลายขึ้นนะคะ
เป้าหมายของเราคือไปทางนวดทางร้านค้าไอ้สปาพวกเนี้ย หรือทางโรงแรม สำหรับไอ้เครื่องกลั่นน้ำมันหอมระเหยนี่ กลั่นมา 100% แล้วน้ำที่มันผสมออกมาน่ะเราทิ้งไม่ได้นั่นก็มีราคา เพราะว่าไปทำไอ้พวกสบู่ ยาสระผม
ส้มจะกินให้อร่อยก็ต้องเดือนมีนาเมษาช่วงแล้งหน่อยครับ ช่วงฝนก็ไม่ใช่หนาวก็ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับจะอร่อยมากครับ เพราะว่าถ้ามาเจอฝนเขาก็จะจืดหน่อยเนาะเพราะได้น้ำฝนเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ เขาก็สมมุติว่าความบิดที่หน้าแล้งที่ผมขายที่ว่าอร่อยเคยไปประกวดเนาะก็ประมาณ13บิดครับ12ถึง13บิดแต่ถ้ามันถึงหน้าฝนนี่ก็ประมาณ10บิดอะไรจะลดลงหน่อยประมาณนั้นครับแต่ก็หวานนะแต่ก็หวานอยู่
มันเป็นความต้องการรสสัมผัสของคนต่างประเทศคือคนจีนที่ส้มโอมีความซ่านะครับซึ่งคนจีนนั้นชอบรสชาติแบบนี้เพราะฉะนั้นการขยับขึ้นของส้มโอ สายพันธุ์ท่าข่อยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากขอให้ทางพี่น้องเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเนี่ยรวมตัวให้เข้มแข็ง นะครับรักษาคุณภาพ นะครับ ให้เป็น GAP นะครับแล้วก็ที่สำคัญทางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาพัฒนาไปได้ดีไปได้ไกลเหมาะสำหรับอาหารแห่งโลกอนาคตที่ต้องการ ไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมเขาเริ่มต้นได้ดีมากนะครับต้องขอชื่นชมวิสาหกิจชุมชนส้มโอท่าข่อยไว้ตรงนี้ด้วยครับ